เวทีไปนี่ติ
ครับ
คนอยู่จังไดไปจังไดบัดนี้ หมอลำนักแสดงอยู่จังไดไปจังไดเวทีอยู่ไสผมจะได้กาถูกนะ
หมอลำนักแสดงหมอลำนักแสดงอยู่ไส
ทางนั้นก็แม่น
หันไปพี่ติหันเข้าบ้านพี่ติ
แม่นครับหันเฉียงๆ
คนซื้อบัตรเข้ามาทางพุ่น
ครับ
สมมุติว่าผมเอาของลงแล้วผมไปไสบัดนี้
โอ้เสียวรถออก
แม่นครับมันต้องหนึ่งต้องเคลียร์รถเข้าสองต้องเคลียร์รถออกบัดนี้
ออกทางนี้ได้บ่
ถนนเปิดได้บ่
ถนนปิด
ถนนปิดได้บ่
ปิดได้
ปิดได้ปิดได้เอารถบัสไปถึงหันติ เอารถบัสไปถึงถนน รถบัสไปถึงถนน
ต้องไว้จังซั่นแหล้วรถบัสเขาบ่กล้าลงมาเดะ
มันน่ะยาย
ครับผมสวัสดีครับเอ้า พี่พ่อเจ้าไปไหนมาไหนเจ้าหลงบ้านติ
มาอีกเนาะ มาอีกมื้อเนี่ยพี่น้อยบ่ว่าง
<laughs>
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
จะว่าผู้ใดหาเด็ก
ครับ
บ่ได้แท้ผู้ใดตอนนี้แหมโอ้ย
หวานนี่ไปเจ็บมาจากอิตาลี
เจ้าคือว่างได้
<laughs>
อัน ว่าได้ มีประชุม
มีประชุม
มีประชุมมื้อนี้
ซุมื้อเขาให้เป็นหยังเขาเป็นนายกสิ
ผมเป็นประธานสภา
ที่โอ้ย
ครับ
อีกจังมืออีกมือกี่มือ
เอาแดดมาแดดมา
อีก28นี่ก็หมด
แดดให้มันแห้ง
ครับ
เอาคือเอา
เอาลงเรา
ไอ้ซ้ายข่อยตั้งแต่สมัยลูกอีสานพุ่นน่ะ
ครับผมครับผม
โอ
สมัยอันนี้ยัง้ก่อนสมัยวิทยาสาวท่านเกิดพุ่นเนาะ
ครับผม
แมนอยู่ลูกอีสานลำเพลิน
เออ เออ
เด้
มุยพ่อมันถือกันอีพ่อสงก
เออ
เป็นน้ำกันมาแต่ข่อย
รานต์กับอีพ่อมูล
เป็นบ่าวซ้ำหน่อยเห็นไหม
ติ
เป็นน้ำกันได้ใช่
โอ้จั่งใดคือจื่อได้
ฮะ
หันสิโดน
โอ้ยเห็นกันอยู่เรื่อย
เห็นกันอยู่เด้มีหยังก็เอิ้นเราได้กี่พื้นไฟบ่พอกันอาศัยบารมีเราน่ะตะกี้เราใหญ่กว่าเฮาเด้
โอ้ อัน ว่างันหนูบอกครับผมคนขับรถบาดนีแม่อยู่ว่าขันแม่นี่พอยังแต่เนี้ยพี่บูคักเลยเนาะ
โอ้ยคักเนาะยางทวนๆแล้ว
ครับ
สามารถคอมนี่ได้มันบ่ว่า
เมียนบ่ละ
ตั้งก็ตั้งคอมนี่ล่ะ
ไปตั้งคอมอยู่ตั้ง
ตั้ง คอม
วันนี้เนี่ย
เอารถลำโพงไว้พี่ก็ได้
หันหน้าว่าพี่บอก
หันไปพุ่นเลย
เออหันหน้าไปพุ่นคืออยู่นี่
ประตูทั้งไหนครับเนี่ย
ประตูทางเข้ามาทางพุ่น
ประตูอยู่ลงมือมันบอก
ความได้อยู่มันแข็งอยู่
คว่ำได้คว่ำได้ เออพอนั่งได้อยู่หั่นจั่งซี้
นั่นไปเฮ็ดทางให้คนยางอีกน้อยนึงอยากเละเนี่ยอยู่
ครับอันนั้นเดี๋ยวจะเฮ็ดครับ
ครับเอาประตูไว้ฟากพ้นพุ่นเนาะ
ครับ
จะได้จัดการ
ได้อยู่ดอกเอารถลำโพง
หันตั้งไว้นี่ได้อยู่นี่ แต่หันตั้งไว้จั่งซั้นจั่งค่อยบ่ได้นะบ่ได้
มาเที่ยง
อันไปพูดเด้อบัดนี้เด้อ
อันเบอร์อยู่บ้านเหม็งน่ะกัน4 โมงแล้ว
เออย้ายเลยวันย้ายเลย
มันหาใส่บ่ได้
ย้ายแต่วินาทีนี้แหละย้ายเลย
ตั้งบ่ได้ ไปพูด
โมหาผมแน่ให้ไป
ของเจ้ามีจัก
มีสองนี่กับหุ้นส่วนกันลูกหลาน
แข็งอยู่ดอก
ได้อยู่หันตั้งช่วงนี้ได้
แต่ว่าตั้งหันบ่ได้
ตั้งหันบ่ได้แท้
มันติดน้องน้ำ
เพราะมันมีหม้องนั่ง
นี่เด้ฝากไล่นี่เด้นี่เด้ช่องต่างๆเขานี่
มันสิตก
ฝากไอ้ไส้ใครแล้วผู้ใด
ครับ
มีการมีงานสังกะสี
ต้องการหัวสังกะสีไฟประดับครับมีให้ค้รับผม
โอ
มักแบบใดได้หมด
ติดต่อได้ตรงที่
พรประเสริฐครับผมพรประเสริฐนะครับ
อ๋อ
ของพี่เสือ
0819416085
อา
บ้านเดียวกันกับยุกิแหละ
อ๋
กันยุกิ
อยู่ที่นครสวรรค์
อ
อยู่คอนสวรรค์น้ำ
อ๋อครับผมครับ
ครับ
กันนั่นแหละ
ครับครับผม
แต่ว่ากันฝากพันทั้งพี่ทั้งพยยุทธก็ได้ทั้งพยการใช้ก็ได้
เออๆ เออ
เจ้านี่แหละฝากไว้
ทั้ง
ฝากไว้น้องพ่อหนาไงนี่แหละ
มันหนาไปเที่ยวจังหวัดไทยพอหยุด
ก็ประมาณว่ายืนนี่แหละครับเอาหมองมันยืนได้
เนาะ
เราจะไหนเนาะเอาหมองมันยืนได้ลงได้
แมนแมนแมน
เอาหายมัน
แล้วได้ก็วนรถออกนี้
เอา
เออ
วนรถออกแล้วนี่ก็วนรถของไปลงหัน
โอเค
เอาเพื่อให้เรานั่งนำแหน่
ไอ้มีเสียงก็เอาตั้งไว้หันละเอาหมองรถแล่นได้เนาะมันจังไม่มีปัญหาว่ายังรถเข้ารถออก นี่ก็แค่นั้นเดี๋ยวแดดไม้แก่ๆเดี๋ยวมันก็แห้งดอก
แมน
พี่เสือก็
ครับเดี๋ยว
ไปเคลียร์ทางเขาทั้งหมดเลย
ทางเข่าทั้งออกผมประสานกับเนี้ยเนาะ ครับ ขอเบอร์โทรไว้ก่อนเลย
ส่วนนี้ถนนผมขอปิดเลนนึง
ได้ครับ
เนาะเพื่อที่จะรถบัสจัดเป็นแนวตอนนี้เข้ามา
โอเค
เดี๋ยวรถวิ่งของเราท่านนี้เข้ามาท่านนี้ได้
ผมล้อมแนวไหนผม
โอเคสรุปแล้วนะครับผม
อ๋อๆ สรุปแล้วว่าได้แล้วครับพี่น้องครับ
หาลากไปนู่นนะครับ
สรุปแล้ว ได้ถ้าตั้งไว้นี่คือได้ล่ะ
ได้ได้ได้
ได้
เนี่ยเอาขา นั่งร้านเขานี่
เอาเพื่อให้พวกเรานั่งนำนี่นะเพื่อให้พวกเรานั่งนำนี่
อ้อมนี่เอา ฮะ
เอาเพื่อพวกเรานั่งนำนี่
มาเข้ากันทั้งสองทั้งนี่แหละเอาของมันโน้นนี่ได้นี่แหละ
เออ
มันก็ตามพื้นที่เนาะ
อืม
เพิ่นก็บ่ได้ว่าเอาฟังไหนไผฟังหนึ่งดอก คือท่านน่ะก็วนสามารถลงดอก
อ้าวโอเคครับโอเคครับได้
นี่ละเอาอยู่แต่ว่ามันจอดได้นี่ละ
เป็นผู้ตรวจ
อืม คันตั้งทางนี้ได้อยู่นี่ <coughs> พอนั่งได้อยู่
ว่านฮ้อนเด้เนาะว่านฮ้อนมื้อวานแดดแต่ฮ้อนแต่ว่ามื้อนี้แดดมีลมบ่ฮ้อน
อยากมีลม
อืมใช่อยู่
ไคอยู่ จั่งมื้อนี้เราก็จั่งบ่มีหม้องอยู่บัดนี้
ก็มีหม่องอยู่แต่ว่ามันยังมีลมอยู่
เออ อืมจั่งใดว่ามีลม เย็น
เพิ่นเอามาอีกมาลง
รถบัสเราจอดนำทาง
จอดนำทาง
ใส่ทาง
เล็กน้อยไปอยู่ใส่กันหมดเทิงรถบัส
<coughs> คันถนนปิดได้ก็จอดนำทาง
บ่มีหม้องอยู่แล้วขอเพิ่นอยู่ใน
อืม
มีหม้องอยู่บ่ในร่มในเงานี่
โซเฟไปผูกคนนี่คิดว่า อืม จะ นั่นหมู่สิได้อยู่
เออ มีร่มมีเงาก็ไป หาร่มหาเงา
เออ ก็ผูกตาม
ช่วยตัวเองไปก่อนลูกเอ้ยว่าติ
อืม ใส่ตัวเองไว้ก่อนเด้อลูกทิดเอ้ย
เอาตัวรอดไผตัวรอดมัน ข้ามคำ
<laughs> ลูกทิดช่วยเจ้าของซะก่อนเด้อ
เออ
<chuckles>
คำเฮาจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะมันแต่ละหน้างานบ่คือกันเนาะ
แม่น เออ แต่ถ้าเอาดินทรายมาว่าสิแม่น
เออ
แต่อันนี้มันดินเหนียวก็เละคือกันแหละ
เออ
ผู้ย่างเบิดเนาะบ่ฟังฟ้าฟังไฟเนาะ รู้บัวลง
เดี๋ยวบางคนมันย่างไป
เออย่างไป
คือผมสิตั้ง ผมสิขอปิดถนนนิดนึง ผมรถบัสจอดเป็นแนวหลัง แล้วก็ ผมจะถอยหลังขึ้นไปหาทางเหลืองเพราะว่าแล้วผม รถสามารถจะเป็นว่า เพราะว่าคันนั้นอยู่ที่วน อันนี้ก็สิวนบ่ได้ เพราะว่าตั้งไหน คันตั้งฝั่งไหนไปฝั่งทางนี้คนก็อยู่บ่ได้บ่เนี่ย
จ้ะ
มันเป็นน้ำมันไม่สิค้ำถนนนี่แหละ
ตั้งมาให้คนได้เบิ่งได้หลาย
มันสิค้ำลงนี่เลย
ตั้งเวทีคนได้เบิ่งปริมาณคนอยู่ได้หลาย
ครับสิค้ำลงน้ำเอา
ได้หลายอยู่
แจกทั้งสอง
ได้หลายอยู่ตั้งโซนนี้ได้หลาย
ครับบ่เอาไปร่องน้ำฝั่งใดฝั่งหนึ่งค่อมเลย
ค่อมครึ่งๆกันเลย
ได้ครับได้
มาครบทีมแล้วบ่คะ
ยังครับเหลือเวทีล่ะแล้วเวทีบางหนึ่งจอดอยู่สีบุญเรื่องหนึ่ง
อ๋อ
ไล่กันมาแล้วล่ะ
เดี๋ยวก็มาแล้วพี่
แต่ว่าเพิ่นพ่นดินก็มาให้ค่อยมันถืกแดด
เออแมนแมน
ยุบ
ให้เราเคลียร์นี่จริงๆก็เดี๋ยวผมอยู่รถเขาแล่นเบิ่งอยู่นี่
แต่พื้นมันแน่นอยู่
เดี๋ยวคันนี้ล่ะเขาแล่นเบิ่ง
กำลังปรับพื้นที่พี่น้อง กำลังปรับพื้นที่ ปรับพื้นที่ เอาโอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับ โอเคแล้วครับพี่น้องครับบาทที่นี่
เอาฝากทางช่อง
มื้อแลงบัตรราคา140 บาทนะพี่น้องเด้อ140 บาท140 บาทครับพี่น้องครับ
ช่องใหญ่อันนี้ช่องประยุทธ์เม็ดจริง
ถ้าได้กำไร หักค่าใช้จ่ายแล้วเราจะยกถวายหลวงพ่อวัดสว่าง เพิ่นหลังคาโบสถ์เพิ่นรั่วกันเลยจ้ะช่วยเพิ่นทำบุญเพิ่นซ่อมหลังคาโบสถ์
สาธุขอให้ล้านแตก
จ้ะ
มื้อนี้สอดแจ้งบ่ครับ
ก็อยู่กับหมอลำสอดแจ้งไหมคะเพิ่นว่า 6 โมง
แล้วแต่ผู้จ้างดิ
เอาผู้จ้างคือเห็นเพิ่นว่าสอดแจ้งก็ตามเพิ่นเลย ก็บอกลูกค้าอยู่บอกว่าเจ้าบ่ต้องไปนอนรีสอร์ทหรอกเจ้าหอบเสื่อมานอนนี่ตื่น
อยู่นี่นำกัน
เอาหมอลำจบกลับบ้าน
ไม่ตกวันนี้ไม่มีฝน
จ้ะสาธุ
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
ค่ะภาวนาอยู่
หมดแล้ว
ถ้าได้กำไรเยอะๆเราก็ให้วัดหมดค่ะทำบุญ
สาธุ
จ้ะ
สาธุเอาขอล้านแตกเด้อ
จ้ะสาธุ
ครับเอาโอเคครับ
ปู่
บัตร 140 140
เพิ่นต้องการเงินไปซ่อมหลังคาโบสถ์อยู่
เออเอา